ปลาช่อนคลองธรรมชาตินะครับผมหน้าตามันเป็นอย่างนี้แต้มที่เราตามหานี่นะครับปลาช่อนไซส์สวยๆเลย โอ้โห อยู่ไหม อยู่ทุกคน นี่ครับผม ปลาช่อนนะ คลองธรรมชาติเลยนี่ไงนี่ไง คลองสวยๆเลย ไปลุยกันต่อ ก็อยู่ที่ป่า มาแล้วครับผม ปลาช่อนทุ่งนาสวยๆเลยครับ สวยๆเลย นี่ครับผมกับปลาช่อน ใสสวยๆเลย Let's go ตกปลาช่อนกันครับผม ได้ปะครับ <laughs> โอเค ถึงหมายเป็นที่เรียบร้อย stop up ถึงหมายแล้วทุกคน ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BASFISHING อีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็เรามาขับรถเช็คหมายนะนี่มากับมอเตอร์ไซค์แรงคู่ใจ แดงคู่ใจผมวันนี้กับอุปกรณ์ตกปลาอีกเช่นเคยครับนี่เซตเต็มเลย วันนี้เรามาตกปลาช่อนนะครับ หมายก็อยู่ด้านหลังนี่เลยเป็นไงสวยไหมครับผม ตอนนี้เป็นเวลา4 โมงนะ4 โมงจะครึ่งละ เลิกงานพอดีว่างมีเวลาสักประมาณชั่วโมงครึ่ง มาทำคลิปตกปลาให้นานาทุกคนได้ดูนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเพื่อไม่เสียเวลานะว่าจะมีตัวมีแต้มไหมจะมีผลงานให้นานาได้ดูไหมครับผมฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับตอนนี้คนก็ติดยอดกดติดตามตอนนี้ก็200 กว่าแล้วครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับไปลุยเลยเพื่อไม่เสียเวลา ไปกัน Let's go ตกปลาช่อนกันครับผม โอเคเพื่อไม่เสียเวลาอุปกรณ์ก็เป็นเซตเดิมนะครับที่ใช้ตกปลาช่อนนะครับผม นี่ เซตเดิมนะทุกคน ไปเช็คหมายดูจะมีแต้มไหม นี่นะเหยื่อที่ใช้เป็นกบยางนะครับผมกบยางน้ำใหม่จ็อกเกอร์นะ นี่ น่าจะเหมาะกับไม้แบบนี้นะครับทุกคน ก็เป็นการไม่เสียเวลาไป ลุยกัน ก่อนตกเราต้องเช็คอุปกรณ์นิดนึงครับผม น่วงนี่ปรับไว้เบอร์8ก็คอนสปูลขยับได้นิดหน่อยครับผม เซตเบรกก่อน เซตก่อน มีแต้มไหมวันนี้โอเคเช็คดู <laughs> อันนี้บอกเขานะไม่แนะนำให้ตกนะทุกคนเดี๋ยวโดน <coughs> น้ำเสียงอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมพอดีเพิ่งหายจากอาการป่วยมาเพราะว่า อากาศบ้านผมก็เริ่มหนาวแล้ว โอเคสวยเลย ก็เหยื่อเนียนๆนะครับผม ถ้ามีตัวนะเป็นโดนแน่ครับผม เหมือนจะมีอาการนะ มันจะมีปลาขยับนะครับตามริมตลิ่ง ช้าๆมีตัวเดินได้ดวนได้ดวนได้ทุยนี่ปนนี้เป็นอะไรเนี่ยลิ้นพันกันหมดละ ลองมุมนี้ดิ มาเยอะมาก สงสัยนานไม่ได้นะครับหมายแบบนี้ การปุ๊บมีรถคันต้องรีบสับเลย ไม่งั้นนี่มันลากไปพันต่อด้านล่างเป็นเรื่องเลยนะ เสี่ยงกับการเสียเหยื่อมาก ปลาไม่ได้เลยเสียเหยื่อเอาอีก น้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วิ ปลากัดนะทุกคนตรงนู้น ผมจะขยับเข้าไปข้างในอีกนิดนึงนะ ดูนี่มุมนี้ ไม้สวยไม่มีตัว ตามสโลแกนนะ นี่ขับรถเช็คหมายมาด้านหลังนี้เลยสวยๆป่ะเดี๋ยวเราย้ายไปข้างหน้า ไม้นู้นเดี๋ยวเราขยับไปข้างในนะครับผม ตรงนี้ เงียบกริบไป ลุยต่อ จะขยับไปข้างหน้านะครับผม เวลาเรามีน้อยแล้ววันนี้ต้องทำเวลาหน่อย นิดนึง มุมนี้ดี มุมนี้ดีมุมนี้ดี โอ้ยน้ำ กัดละเดี๋ยวขอลองตัวนี้ก่อน นะ สักมีไหมไม่ ว่ากันรีบคันทั้งหมด ว่าสายช็อกโกแลตผมก็ไม่ได้ไอ้นั่นเท่าไหร่ หมายสวยมากเลย น่ามีตัวนะทุกคน น้ำแห้งๆคลองแบบเนี้ย โอ้อยู่มาเนาะอยู่มาเนาะหลุด เอาอยู่ที่ผา หลุดโอ้โห หลุดเลย เชี่ย หลุด เห็นไหมในกล้อง <laughs> สิ่งเลย ตีไปแล้วมันดูดเลยอะ ใช้ดีนะเนี่ย เชี่ย ผมนึกว่าดูดแล้วอย่างเงี้ย อีกครึ่งชั่วโมง โอ้โห ปลาตัวน้อยหน่อย ปลาตัวเล็กทุกคน มันขย่ำเหยื่อไม่เลย ช่อนมันตัวเล็ก โอเคทุกคน เดินหน้ากันต่อครับ กับอีกเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะอีกครึ่งชั่วโมงก็เผื่อกลับ ตามหาปลาสักตัวหนึ่งนะขอให้รอดแถวพอนี่ ขอให้รอดแถว ขอให้มีคลิปลง ไม่ขอหมานขอให้รอดแถวพอแล้ว อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่อยู่ อยู่ อยู่ทุกคน อยู่อยู่ อยู่ เฮ้ยรอดแถวแล้วนี่ รอดแถวแล้วทุกคน ปลาช่อน ใสสวยๆเลย <laughs> กำลังจะกลับบ้านเลย นี่ครับผม ปลาช่อนนะ คลองธรรมชาติเลยนี่ไงนี่ไง คลองสวยๆเลย อ่ะ รอดแห้วแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปนะครับผมแป๊บนึง มาแล้วครับผม ปลาช่อนทุ่งนาสวยๆเลยครับ สวยๆเลยปลาช่อนทุ่งนาถ่ายรูปถ่ายรูป โอเคครับผม โอ้เวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้วต้องรีบทำเวลาหน่อยทุกคน โอ้โห ใหญ่ ใส่ดี มาอีกแล้วตัวที่สอง นี่สวยๆเลยทุกคน หมานจังเลยวันนี้ <laughs> ปลามันอยู่ริมตลิ่งนะทุกคนฝั่งตรงข้ามเลย มาแล้วครับผมตัวที่สอง นี่นะ ไซส์ดีเลยตัวนี้มีไซส์ขึ้นมาหน่อย นี่ครับผมปลาช่อนมาอีกแล้วปลาช่อนคลองนะพูดผิด นี่ สวยๆเลย นี่ครับผมกัดเป็นกบยางนะนี่ เยี่ยม โอเคนะครับผมทุกคนสรุปผลงานวันนี้มีกี่ตัว นี่ครับหนึ่งตัว ตัวนี้มีไซส์หน่อย นี่ครับผมปลาช่อนคลองธรรมชาตินะครับผมหน้าตามันเป็นอย่างนี้เอง นี่นะครับผม สีสวยๆเลย นี่นะ นี่นะทุกคน ชึบโอเคหมดเวลาแล้วครับผม ก็จบกันไปสำหรับ EP นี้ครับผม เป็นการตกปลาช่อนแล้วก็ขับรถเช็คหมายไปด้วยนะครับผมผลประกอบการวันนี้ก็มีตัวให้ทุกคนได้ดูอยู่นะครับผม ก็ดีก็แห้วอ่ะนะก็รอดแห้วนะครับทุกคนปลาช่อนไซส์ดีมากแล้วก็หมายบรรยากาศก็สวยมากเลยครับผม นี่เลยคลองด้านหลังนี้ผมนี่เลย ตรงข้ามคลองถัดมาก็จะเป็นทุ่งนาติดกับทุ่งนานะครับผมสวยจริงๆบรรยากาศ แม่ถ้ามีเวลาอีกสักหน่อยก็น่าจะอยู่ตกได้อีกนานเลยแต่ต้อง ตัวนี้ก็ 5:30นะครับผม ไม่มีเวลาแล้วเดี๋ยวขับรถกลับบ้านอีกก็สักครึ่งชั่วโมงนะกว่าจะถึงบ้าน แต่วันนี้ก็ รอดแห้วแล้วครับก็ขอบคุณมากเลยวันนี้ ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปครั้งต่อไปด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ หมดเวลาแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับผมว่าเราจะไปตกปลาที่ไหนวันนี้หมดเวลาแล้วบ๊ายบายครับผม yes sir goodbye.